นี่สามกอนี่แม่พี่น้อง ป๊าดพี่น้อง อย่างงามเลยจ้ะ นี่ โอ้ย มางามแท้ นี่ อ่ะ เอาสามกอนี่กันพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอกับ Tik denmark เหมือนเดิมนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มาอยู่ที่ทะเลเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ นี่แหละค่ะคลื่นลมแรงมากเลยค่ะ วันนี้ ลมแรงเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเพื่อนๆมานะคะ มาดูคะน้าทะเลนะคะ มาเก็บคะน้าทะเลกับติ๊กกันนะคะกำลังออกกำลังสวยเลยจ้า มาเก็บด้วยกันจ้ะโอ้ยนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยงามพี่น้องเลยนี่กำลังงามเลยจ้า ชายหาดแห่งนี้นะคะ เต็มไปด้วยหินนะคะ กับคลื่นทะเลนะคะ มาเก็บคะน้าทะเลด้วยกันกับติ๊กจ้านี่โอ้ยกำลังงามเลยพี่น้องเลยนี่นี่จ้ะนี่โอ้ยติ๊กเอายอดมันก่อนพี่น้องเลยยอดมันยังไม่ใหญ่ไหมนี่นี่นี่ยอดนี่พี่น้องดูเถอะยอดยังน้อยๆอยู่เลยพี่น้องเลยเอาใบนี่ก่อนนี่งามจ้ะพี่น้องนี่เอายอดอ่อนๆมันก็ได้เนาะนี่จ้ะนี่โอ้ยดูยอดนี่พี่น้องเลยงามอยู่พี่น้องนี่จ้ะงามพี่น้องหาต่อนี่จ้ะอีกหนึ่งยอดนะจ๊ะนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วงามพี่น้องเลยงามเลยพี่น้องไปหากันต่อพี่น้องเห็นอยู่ตรงนู้นพี่น้องเลยไปเดินไปดูกัน เห็นแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย สวยงาม ยอดคะน้าทะเล โอ้ย งามพี่น้อง นี่ โอ้ย งามงามงามพี่น้องเอ้ย ลมก็แรง <laughs> โอ้ย วัดอย่างงามเลยพี่น้องเลย นี่จ้า โอ้ย งาม โอ้ย เขียวงามพี่น้องเลย นี่จ้ะ คะน้าทะเลนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้องข้างๆ กัน ข้างๆ กันจ้า นี่ โอ้ย ลอยมาตัดแล้วรอบหนึ่งดูตัว นี่งามพี่น้องเลย ดู โอ้ย นี่กำลังออกเลยจ้ะ โอ้ย พี่น้องงาม นี่จ้า งามงาม โอ้ย ต้นนี้มันออกเป็นดอกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ดูต้นอื่นกันต่อ เหมือนจะมีอยู่ด้านบนพี่น้อง <laughs> นี่ โอ้ย งามแต่พี่น้องเอ้ย ป๊าด โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้องดูเถอะ โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อีกกิ่งหนึ่งพี่น้อง อีกยอดหนึ่ง นี่จ้า โอ้ย งาม งามงามงาม นี่ ไป หากันต่อพี่น้อง กำลังขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ต้นน้อยๆ นี่ ให้เขาใหญ่ก่อน งามพี่น้องเอ้ย เรามาเอาต้นใหญ่กันพี่น้องนี่ นี่จ้ะ โอ้ย ต้นนี้งามพี่น้องเอ้ย เอาต้นนี้กันพี่น้อง ป๊าด ดูเถอะพี่น้องเอ้ย งาม มาเด้อ มาเก็บคะน้าทะเลกับติ๊กเด้อ นี่ ป๊าด นี่ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ โอ๊ย มือหนึ่งถือกล้องพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเล นี่จ้า ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลยไหม ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่ อ่ะ นี่จ้า มาอีกแล้ว โอ้ย สองยอดละ สองยอดละ นี่ยอดที่สามพี่น้องเอ้ย นี่ต้นนี้ นี่จ้า ยอดที่สาม โอ้ย งามพี่น้อง งามงาม เอ้ย ไม่ต้องห่วง เยอะแยะเลยจ้ะ นี่ โอ้ย ดูต้นนี้ นี่ โอ้ย ด้านบนสีแดงพี่น้องเลย นี่ เต็มเลยจ้ะ โอ้ย มา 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 นี่ เอายอดต้นนี้ก่อนพี่น้องเลย มาดูความงามของเขาพี่น้อง นี่สองยอด อ่ะ มาพี่น้อง นี่ ดูก่อนพี่น้องเลย นี่จ้า นี่ นี่จ้า สองยอดงามๆ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย สะออนต้นนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อ ดูเถอะ ใบยังสีม่วงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย งามพี่น้อง เอาใบมันพี่น้องเอ้ย นี่ เอาใบ นี่มียอดอยู่ยอดหนึ่งพี่น้องงามๆ นี่ จ้า ได้แล้ว โอ้ย งามงามงาม ป๊าด นี่นี่นี่ อันนี้ก็งามจ้ะ นี่ งามงามพี่น้อง มา สวัสดีพี่น้อง มา มา มาเก็บคะน้าทะเลกับติ๊กเด้อพี่น้อง นี่ ลมก็แรงแรง นี่จ้ะ งามงามงามพี่น้อง งาม โอ้ย ยังเยอะแยะอีกเลยจ้ะ ยังมีอีกเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่ตะกร้าก่อน <laughs> เต็มเลยแม่ตะกร้าพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ไป ไปกันต่อพี่น้อง ไปเก็บคะน้าทะเลกันต่อนะจ๊ะ โอ้ย งามพี่น้องเอ้ย ดู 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 โอ้ย งามงาม นี่สามกอนี่แม่พี่น้อง ป๊าดพี่น้อง อย่างงามเลยจ้ะ นี่ โอ้ย มางามแท้ นี่ อ่ะ เอาสามกอนี่กันพี่น้อง โอ้ย ยอดอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ มามามา มาเก็บคะน้าทะเลกันจ้า มาเก็บยอดคะน้ากันจ้า โอ้ย งามพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย งามพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่จ้า มา มา มาเก็บนำกันพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย งามงาม เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าแล้ว โอ้ย มา พี่น้องมาตัดกันต่อ <laughs> โอ้ย อย่างงามเลยถั่วพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามพี่น้อง อ๋อ ตัวถั่วยอดใหญ่อวบพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า ดูถั่ว อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยอดไหม อย่างงามเลยจ้า นี่ โอ้ย โอ้ย งามงามงาม สะออน สะออนความงามพี่น้องเอ้ย มาดูต้นนี้สิ เห็นยอดมันงามพี่น้องนี่ต้นนี้ จ้า นี่ อ่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง โอ้โหย งามพี่น้องเอ้ย นี่ ยอดอ่อนพี่น้องเอ้ย ดูสิ งามงามงาม ต้นนี้ยังน้อยๆ อยู่พี่น้อง นี่ ยังน้อยๆ อยู่เลยต้นนี้ โอ้ย อ่ะ เก็บใส่ตะกร้าก่อน ดูสิ งามจริงๆ เลยพี่น้อง สะออนความงามของคะน้าทะเล โอ้ย พี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วจ้า ดูสิ โอ้ย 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 ทะเลคลื่นลมแรง ยังเหลืออีกเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย อ่ะ เดี๋ยววันหลัง อีกสัก 2-3 วันค่อยมาเก็บใหม่พี่น้อง วันนี้ได้เต็มตะกร้าแล้วไหม โอ้ย ดูเถอะพี่น้องเอ้ย มีแต่งามๆ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆ พี่น้อง ก็ได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ ในการเก็บคะน้าทะเลวันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Tik denmark ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ